วันนี้พี่หลงมีเงินอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท และพี่หลงจะเอาเงินตรงนี้ไปเปิดกล่องสุ่ม beybalde ที่เขาว่ากันว่าจะมีตัว rare อยู่ในนั้น เฮ้ย แล้วเขาว่ากันว่าไอตัว rare ตัวเนี้ยในหนึ่งร้อยกล่องจะมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะทุกคน
หูทำถึง เป็นลม
แล้วทุกคนคิดว่าพี่หลงเนี่ยจะได้ตัว rare ไหมในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเงินค่าขนมเลยนะหรือว่าพี่หลงจะเสียเงินเปล่าไปกับก้อนนี้มาลุ้นกันมันจะใช่ตัว rare ไหมมันจะคุ้มไหมหรือพี่หลงจะเสียเงินเปล่าๆงั้นมาลุ้นพร้อมกัน ผมเอาเงินค่าข้าวมาเลข beybalde อีกแล้วถ้าแม่รู้นะตุ๊บตายเลย แล้วถ้าใครดูมาถึงจุดนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่หลงหงเองด้วยนะคะเป็นตั๋วค่าผ่านทางในการดูคลิปนี้นะคะไม่เสียเงินนะคะสามารถกดได้เลย ไม่รู้ว่าจะได้ยังไงเนาะหวังแค่ว่าภาวนาอย่างเดียวว่า อย่าเป็นตัวบ๊วยเลยขอตัวแลสักตัวก็ยังดีเนาะเดี๋ยวเราโทรขอกำลังใจจากแม่แต่เราจะไม่บอกนะทุกคนว่าเราเอาเงินกินไปซื้อของเล่น อารู้กันแม่แม่คือว่าเดี๋ยวลูกกันอีไปจับฉลากเขามีโครงการจับฉลากอยู่ ถ้าสมมุติว่า ไอ้นั้นนั้นถ้าจับได้รางวัลนั้นมันจะได้ของ limited edition นั้น เออแม่ใช่ ลูกเลยมาอีมาขอพรให้แม่ให้พรว่า ถ้าสมมุติว่าแบบหยิบแบบขอให้ได้หยิบแบบของเลเลนของเลเลไม่ให้พรลูกด้วยนะ เออของอะไรเหรออ๋อของ ของไอ้นั้นของใช้ไฟฟ้าในบ้านน่ะแม่เออพวกหม้อหุงข้าวตู้เย็น ใจใจใจ อ่า อุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยขอให้ได้ของเลเลเลยสีทองทองได้ไหมแม่สีทองทองเออนั่นเลยเลยแม่ให้พรนะสีทองทองอ่าเอาเอาทองนะแม่รางวัลที่หนึ่งทอง กะกะเอ้ยขอบคุณนะคะ ให้พรมาแล้วแม่หารู้ไหมว่าเราไปซื้อเบเบ้ อย่าบอกแม่นะทุกคนอย่าบอกแม่พี่หลงนะถ้าแม่รู้นะ ตาย แล้วทุกคนคิดว่า พี่หลงจะได้ ตัวไหน คอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะว่าพี่หลงจะได้ตัวไหนเมื่อเราพร้อมแล้วก็ขับรถคู่ใจไปซื้อเบเบสุ่มกันดีกว่าไปกัน ไปกันเลย อ่ะยังไม่สตาร์ทรถ <laughs> โอเคไปกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเรียบร้อยแล้วนะคะที่เดิมที่เรารักเราก็มีร้านที่เราแบบว่าอยากจะซื้ออยู่แล้วเนาะในใจก็คือกัปตันการ์ดแต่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  เราจะพาทุกคนไปดูทั้งเซ็นทรัลและโรบินสันว่ามีของเติมบ้างไหมถ้ามีของเติมนี่ก็ หวานเจี๊ยบแต่ถ้าไม่มีเราก็ไปร้านในดวงใจของเราอยู่แล้วนะคะก็คือกัปตันการ์ดเท่านั้น ออรี่อยู่ ตอนนี้เราก็ได้เงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะไปกดมาเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้อยู่หน้าเซ็นทรัลนะคะโซนเซ็นทรัลของฟิวเจอร์พาร์ค มาดูกันว่า beybalde ตัวใหม่เดี๋ยวเขาจะเอามาเติมของบ้างหรือยังนะทุกคนตื่นเต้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 นนี่ มีไหมเนี่ย ปกติมันจะอยู่โซนเนี่ย มันจะไม่มีเลยทุกคน เอาละทุกคนตอนนี้พี่หลงกำลังจะขึ้นไปที่กัปตันการ์ดกันแล้วทุกคน ถึงเวลาแล้วที่เราจะเจอร้านของจริงตัวจริงที่เราจะซื้อกัน <laughs> ไม่รู้จะเป็นบันไดสู่ความเวิ้งว้างหรือว่าบันไดแห่ง rare item นะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคน ร้านกัปตันการ์ดอยู่ด้านหน้าละ เอาละทุกคนกล่องสุ่มในตำนานตอนนี้อยู่ที่หน้าพี่หลงสองกล่องแล้วนะ มันมีคอลเลคชันต่างกันก็คือ ซี เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า กับ ซี เอ็กซ์ ศูนย์ หก มันออกมาต่อๆกัน เอาละเอาละ จะแลเลยจะบวย พี่หลงจะซื้ออย่างละหนึ่งนะทุกคน บอกเลยว่าถ้าได้ตัวแลนะพี่หลงจะทุ่มทุนอีกสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพื่อมาซื้ออีกแต่ถ้าได้ตัวกากนะจะโยนทิ้งเลย คอยดู เอาละมันอยู่ตรงหน้าละ หยิบไปจ่ายเงินกันดีกว่าทุกคน มีหลายกล่องซะด้วย ตัวนี้นะตัวแรคือนี่เลยศูนย์หนึ่ง rare item กับอีกอันนึงคือศูนย์สอง แล้วก็เอากล่องหน้าไปเลยเนาะก็อีกอันนึงเป็นอันนี้ rare สุดน่าจะเป็นสีใสเนาะศูนย์หนึ่ง น้ำหนักน่าจะน้ำหนักคือน่าจะดีสุด เดี๋ยวเรามาอัปเดตของที่กัปตันการ์ดมีดีกว่า ถ้าเราได้ตัวนี้นะทุกคนราคามันอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะ ได้แล้วขายไหม ก็ได้มันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน สองกล่อง คนละแบบเอาไปสุ่มกันว่าจะได้ตัว limited ไหม เมื่อกี้เจอช่องพี่ไอดอลคนหนึ่งนะคะที่ติดตามอยู่เรื่องเบเบ้นะคะเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าใครติ๊ด เขินมากไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะแต่น่ารักมากเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่จากช่องพี่เขาอยู่นะคะขอบคุณนะคะน่ารักมากเพราะว่าพี่เขาเป็นคนแนะนำเบเบ้ได้หงตั้งแต่ตัวแรกยันตัวที่สามนะคะแล้วก็มา หลังๆหงก็มาซื้อตลอดซื้อตั้งแต่เซียแล้วก็มาซื้อที่ฟิล น่ารัก <laughs> มาแล้วนะทุกคน โคตรจะตื่นเต้นมันคนละอันกันนะทุกคนเป็นคนละซีรีส์กันมัน ซี เอ็กซ์ ศูนย์ห้า กับ ซี เอ็กซ์ ศูนย์หก เราจะมาลุ้นกันแล้วนะทุกคนว่าจะได้ตัวไหนโดยการลุ้นของเราก็คือนี่ เหรียญเหรียญเสี่ยงทายอ่ากำหนดไว้ก่อนถ้าหัวคือนี้นะถ้าก้อยคือนี้นะลำดับการเปิดนะทุกคน มาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เอาละ ฮึบจะหัวหรือก้อยเปิดเฮ้ย เฮ้ยก้อยนะทุกคนก้อยก้อยก็คือตัวนี้จะได้เปิดก่อนนะส่วนตัวนี้จะต้องเปิดหลัง งั้นเรามาเริ่มเปิดกันจากที่เจ้า ซี เอ็กซ์ ศูนย์หก กันเลยดีกว่า กลัวจริงนะทุกคนแบบกลัวมากมาดูกันว่าจะได้อะไร เอ้ย อยากดูเลย เอ้ยจ้ะอ๋อมันติดอยู่โอเค เอานะ อึ๊บ เฮ้ย ลืมไปว่าต้อง <laughs> วัดน้ำหนักก่อนโอเคก่อนแกะวัดน้ำหนักก่อนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันน้ำหนักใครหนักกว่ากันนะเทียบกัน น้ำหนักใคร เฮ้ยน้ำหนักนี้หนักกว่า หนักกว่าอันนี้นะน่าจะของของแรอ่ะมันน่าจะหนักกว่านะจากที่พี่หลงคิดนะทุกคนแต่ทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าของแรน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะเผื่อใครเซียนเผื่อใครเซียนโอเคแต่ก่อนอื่นก่อนใดที่เราจะเปิดนะทุกคนเรามาดูกันก่อนว่าตัวแรมันคืออะไรนะตัวแรของมันนะที่พี่หลงคิดนะน่าจะเป็นตัวนี้เลยศูนย์หนึ่งตัวนี้ถ้าได้ศูนย์หนึ่งน่าจะแรสุดเพราะว่าทำรูปไว้ใหญ่มากเพราะว่าเหมือนอันเนี้ยตัวแรใช่ไหมเขาก็จะเขียนเป็นศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่งศูนย์สองมาดูกันวัสดุเหมือนเดิมทำมาดีมากของทาการ่าโทมี่นะทุกคนโหจะเป็นจิ้งจอกนะจะมีด้วยกันสามสีคือจิ้งจอกทองจิ้งจอกดำจิ้งจอกเงินนะเอาละมันจะเห็นอะไรก่อนไหมเนี่ย เออเออเออโอเค เอาละทุกคนพร้อมลุ้นไปพร้อมกันนะ ขอใจด้วยการกดไลค์ด้วยนะทุกคน เอาละ เอาละมันแกะตรงนี้ได้ใช่ไหมอ้า ไม่กล้าแกะ ไม่มองการ์ดเนาะ เราจะไม่มองการ์ดมองอะไรใดๆเลย เราจะมายุ่งกับเจ้านี่ซองดำ อันนี้คือซองดำนะทุกคน โอเคอึ๊บแกะยากจัง ทะเลนี่คือรวยเลยนะ สีหน้าตอนนี้น่าจะบอกทุกคนได้ว่ารู้สึกอะไร <laughs> โอเค ตัวนี้คือเบส ตัวนี้คือบิด ตัวนี้คือรัชเชตเอาเว้ย ใจมันเต้นตุ้มๆต่อมๆ แล้วแกะ แล้วแกะเบสเลยนะ เอาเลยนะ เอาละ เอาละ ทุกคนจะลุ้นไปพร้อมกัน เอาแล้ว เออ มา เฮ้ย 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 อันแรก เฮ้ย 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 ว้าวว้าวว้าวอันแรก อันแรก โอ้ my god โอ้โหแรงไหมเนี่ย เดี๋ยวเปิดรับเชิญก่อน เปิดรับเชิญก่อน เปิดรับเชิญก่อน ตา มือขึ้นเกิน มือขึ้นเกิน ดู ดู โอ้ย โอ้ยอุ้ยมือขึ้นเกินทุกคน โอ้ยจะเป็นลม บ้า อยากรู้เหมือนกันว่ามันแรงหรือเปล่า นี่ บิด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 โอ้แรงไหมทุกคน ทุกคนบอกพี่หลงหน่อยเดี๋ยวพี่หลงไปหาอุ้ยทำไมมันสวยจัง เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบให้ทุกคนดู ประกอบให้ทุกคนดู มันสวยมากทุกคน มันสวยมาก ประกอบให้ทุกคนดูโอ้ยมือสั่น มือสั่น มือสั่น มือสั่นแล้ว มือ มือสั่นแล้ว โอเค อุ้ย เสียงไพเราะ เสียงกึ๊บของ ของรัชเชตกับเบส เออดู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 ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง โอ้ยโคตรฟิน โอ้ยโคตรฟิน มือขึ้นมาก มือขึ้นมาก โอ้ my god มือขึ้นสุดๆไปเลย ว้าว มือโคตรขึ้นเลยทุกคน เก็บไว้เป็นหลักฐาน ให้ลูกให้หลานได้ดูว่ามือโคตรขึ้นเลย โอเค งั้นตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน I love you ต่อไปเราจะมากันที่กล่อง ซี เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า แล้วทุกคน สรุปพี่หลงไปดูมาแล้วนะคนตัวนี้ แรสุดในกล่องเลยเว้ย <laughs> อ้ายตัวนี้ขายกันอยู่เกือบพันโอ้ ซื้อมาแล้วโอ้ ซี เอ็กซ์ ศูนย์ห้านะ กล่องนี้นะทุกคนมีด้วยกันทั้งหมดหกตัวนะตัวที่ rare เลยนะทุกคนคือตัวเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง rare เบอร์สอง rare ลงมาใช่ป่ะถ้า rare อีกเนี่ยคือแบบ <laughs> ไม่รู้จะยังไงแล้วนะโอเคมาเรามาแกะอันดีกว่าเอาแล้วทุกคน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาแล้วนะ เฮ้ยไม่มีอะไรละ เอาแล้วเราจะไม่ดูกงดูการ์ดใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนพูดจริงๆว่าเราจะไม่ดูการ์ดเลยเออทะเลอีกมันก็มันก็โหดไปเอาจริงก็โหดไปเอาเราเราเราเอาการ์ดเราเอาการ์ดออกกันนะเราเอาการ์ดออกเราไม่ดูการ์ดนะ โอ้ มาเหมือนเดิมเลยความสุ่มนี่คือแบบเบเบทำสุ่มถึงมากละคือซองดำปิดมิดไปเลยอะ ยังไงยังไงเอาแล้วทุกคนพร้อมนะ พร้อมแล้วทุกคนเฮ้ย ไม่แลแน่เลยอ่ะ โอ้ยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แลสองแลดับสองแลดับสอง โอ้โห ทุกคนตัวที่พี่หลงอยากได้ตัวแรกตัวแรกแรก แรกสีม่วงมันสวยมากพี่หลงอยากได้ตัวนี้แลดับสองแลดับสอง โอ้ my god โหทำถึง เป็นลม ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมฝันไปใช่ไหม ว้าว ยายาคุ้มแล้วคุ้มแล้วโอ้ยดับสอง เรียกข้าวาดปีศาจใส่ดู เหมือนคนบ้าเลยอ่ะ เฮ้ยเรายังไม่ได้ดูราเชตเลยนะมาดูราเชตเลยกัน <laughs> ขี้อวดอ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะอู้ ว้าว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  ต่อไปเรามาดูบิดกันนะฮะ เรามาดูบิดกันนะฮะ อุ้ยบิดสีเขียวนี่มันมาสีประจำช่องม่วงเขียวเนี่ยอุ้ยมาฟังเสียงกันดีกว่า เฮ้ย เสียงไพเราะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามา หลับตาหลับตาเราไม่รู้ว่านี่เสียงอะไร โอ้ย นี่มัน เออนี่มันเสียงของลัชเชตกับตัวเบสที่ประกบกันเวอร์ชัน rare สอง rare อันดับสองของ ซี เอ็กซ์ ศูนย์หกนี่นะ เอ้ยเสียงบิดนี้ก็ของ rare <laughs> เวอร์มากอุ้ยอุ้ยโคตรดีโคตรดีโคตรดีโคตรสวย อุ้ยโคตรดีโคตรดีโคตรดีโคตรสวยอุ้ย เอ้ย ดวงมันมาครับผมดวงมันมาครับผม อู้ อู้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  รวมแล้วนะทุกคนราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทได้เจ้าสองตัวนี้มาทุกคนว่าคุ้มไหมคอมเมนต์หน่อย ได้ตัวแรอันดับหนึ่งกับตัวแรอันดับสองมาทุกคนว่าคุ้มไหมคอมเมนต์บอกพี่หลงหน่อยนะและถ้าใครมีร้านกล่องสุ่ม beybalde อีกร้านแถวแถวแบบกรุงเทพปริมณฑลปทุมธานีอะไรเงี้ยพี่หลงอยู่ปทุมธานีเนาะใกล้ๆแบบฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะไรเงี้ยถ้าใครมีร้านไหนแนะนำอีกแบบว่าเฮ้ยพี่หลงไปตรงนี้สิ beybalde อยู่มากโดยเฉพาะกล่องสุ่มหรือว่าแบบเอ่อตัวหมุนที่แบบว่าเป็นอันนั้นอะสุ่มหมุนอะอ่าเป็น beybalde จิ๋วบอกพี่กัดมาเดี๋ยวพี่หลงจะไปใครมีนี่ทิ้งพี่กัดมาบอกพี่หลงหน่อยแล้วใครอยากให้พี่หลงเอาเจ้าสองตัวเนี้ยไปแข่งจริงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยแล้วก็ฝากบอก combo หน่อยเนาะว่าเอา combo ไหนดีระหว่างสองตัวนี้เนี่ยเอา combo ไหนดีนะจ๊ะและถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฮะหลงหงเองด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอไปชูดเล่นก่อนนะ บ๊ายบาย